สวัสดีครับ วันนี้จะมาลองเล่น Poppy Playtime part แรกกันนะ โอ้ เดี๋ยวนะ อ๋อ เมื่อกี้โหลดแบบ อย่างมืดเลย กด Interact ก่อน เหมือนว่าจะต้องหารหัสก่อนนะ สีอะไรอะ เขียว ชมพู เหลือง แดงเหรอ เขียว ชมพู เหลือง แดง โอเค กด E หยิบ แล้วไงต่อ นี่เหรอ Playtime Co Grab Pack ฮะ ใส่ ที่มืออย่างนี้ กดยิงไปเพื่อ จับเหรอ เพื่อดึงเข้ามา ว่าจับวัตถุขนาดเล็กได้ แต่ ถ้าทำอย่างนี้ What? อ๋อ ให้แปะแล้วก็แบบว่าเชื่อมเหรอ ขอบคุณ ใช้แก๊ปแพ็คอย่าง ไหนนะ เอ่อ ยังเป็นความรับผิดชอบมั้ง อ๋อนี่ได้ละ กดคลิก นี่ไง อันนี้ก็ใช้มือแล้วก็ไปต่อได้ ว้าว ตรงนี้มีสีแดงด้วย แต่เรามีมือขึ้นมือสีฟ้า โอเคแล้วเราไปไหนต่อ อ๋อ ต้องกด E โอเค ก็ เชื่อมใช่ไหม เรียบร้อย แค่เสร็จแล้วต้องออกไปข้างนอกหรือเปล่านะ ไหนดิ เออพี่ออกไปเดินเล่นเหรอครับคือยืนแล้วเมื่อยเหรอ ไปไม่ได้ อีกรอบเหรอ อ๋อ ป้านั่นมือเหรอ ทำอะไรพี่ เอ้าหายไปแล้ว เปิดไม่ได้ มาอีกห้องละ มีเหมือนจะมีเทปสีเหลือง แต่เทปอยู่ไหนล่ะ ฮัลโหล ไม่มีแฮะ ก็อาจจะอยู่ข้างบน อ้าวมีแบตด้วย ต้องหาให้ครบเหรอ หัวตุ๊กตาด้วยตรงนี้ ก็เจออันละ หาให้ครบสี่ ขายสอง อ่าได้อันหนึ่ง เจอไม่ครบเลยอ่ะ เดี๋ยวเท่าที่มีขึ้นไปก่อนแล้วกัน ส่วนเทียก็ไม่รู้อยู่ไหนตอนนี้ แดงเหลืองแล้วเขียวล่ะ เขียวอยู่ไหนอะ อ๋อเจอละ ใครไปไปใต้หลากวะน่ะ ไหนดูซิ อ๋อมีมืออยู่ข้างบนเหรอ หยิบมาให้ด้วย Thank you แล้วไงต่อ อ๋อเนี่ย ได้มือสองข้างละ ถือว่าแรงเยอะขึ้นนะอันนี้ หลุมอะไรอะ เอามือลงไปได้แต่ว่าไม่มีอะไร ตอนแรกว่าจะเก็บอะไรได้ ไม่รู้เหมือนกันว่าเทปไปไหน Control เพื่อย่อ puzzle เหรอ มันขึ้นไม่ได้นี่อ๋อมีทางนี้ ไม่ได้ เอ๋ อ๋อ มีสายตรงนี้ ไงวะ ต้องอย่างนี้ฮะ อ่า เนี่ยได้ละ จะไปไหนนี่ ว่ามีขยะด้วย ใครของเล่นอ่ะของของเล่น น่าจะเป็นลิ้นโรงงานของเล่นนี่นะ ว้าว แล้วไงต่อ Need power เออมีบันไดด้วยนะเดี๋ยวอาจจะต้องขึ้นไปดูข้างบน ตรงนี้ก็มีเทป นี่ก็ต้องเชื่อมอีกใช่ไหมแล้วก็โอ้โหสองเสา เมื่อกี้พลาดนิดหน่อยนะ อ๋อนี่เลขสองเหรอ อ๋อเลขหนึ่งอยู่นี่ โอเคแล้วก็ เดี๋ยวนะ ปิดไม่ได้ อ้าว มือค้าง What รี เดี๋ยวลองใหม่ โอเคน่าจะได้ละ เรียบร้อย ก็แค่เอาเทปไปตรงนั้นน่ะ ส่วนตรงนี้ก็ได้กดปุ่มได้ละ อ่ะฮะเปิดแล้ว แล้วไงต่อดึงเหรอ อ่ะฮะ ชิ้นส่วนตุ๊กตา ว้าวลงสีแล้วสวยเลย แล้วเข้าเครื่องแล้วตามเนี่ยส่องแสงด้วยนะ แถวตรงนี้มีเฟืองด้วย ว้าว โอ้โห โคตรเท่มีเลเซอร์ด้วย ตุ๊กตาน่ารักอยู่นะ ก็เอามาใส่ตรงนี้ใช่ไหม ไม่มีใครหนีออกหนีจากของเล่นได้เหรอ Scanning โอ้ ว้าว โอ้โหพุ่งมาข้างหน้าอย่างนี้เลยเหรอ ที่แบบนี้มีทางลับด้วยเหรอ วิ่ง แล้วไงต่อ ดึง ออกไปแล้ว ก็ใช้ได้อยู่ดาบเมื่อกี้ โอ้โห เกือบไปรอดแล้ว แต่โรงงานผลิตของเล่นจริงเหรอ โอ้โห ใหญ่มากเลยเนี่ย มีสายพานด้วยตรงนี้ ห้อยของเล่นไว้เหรอ แต่มีเลือดด้วยนะ สีแดงๆอะไรแขวนคอของเล่นเหรอ ไม่ หยุด วิ่ง อันตราย หันกลับไป กลับไป เล่นมาขนาดนี้แล้วก็ต้องเข้าไปอยู่แล้วดิ เอ เดี๋ยวนะ บรรยากาศห้องมัน คนละธีมจากข้างนอกเลยเนี่ย นี่คือในโรงงานเหรอ ทำไมโรงงานถึงมีห้องถึงมีห้องนี้อยู่วะ ประตูด้วย ดึงได้ด้วย เยี่ยมจริง ข้างหลังไม่มีอะไรแฮะ ส่วนนี้ โอ้โห เดี๋ยวนะ คือตรงนี้ไฟสีเหลืองแล้วเปลี่ยนไฟสีแดง โอเค อันนี้มันอยู่ในเรื่องอะไรนะ แอนนาเบลเหรอ หมอนดึงได้ปะ อ้อดึงหมอนได้ เสื้อหรือปลอกหมอนหรือว่าผ้าห่ม ลายเดียวกันเลยอะ ไวเปอร์ลอกออกมา มันเปิดแล้วนะ ว้าวแอนนาเบลจริงด้วย
You opened my case.
เยี่ยมเลย ก็จบแล้วนะกับ part แรกถ้าอยากเล่น part อื่นก็บอกกันได้ต่อนะฮะวันนี้เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนแล้วกันไว้เจอกันใหม่คราวหน้าบ๊ายบาย